ลุ้นไม่ขึ้นมาร์ช จุฑาวุฒิไร้แววรีเทิร์นปันปันลั่นโสดไร้สาวคุย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมส้มซ่าคุยข่าวบันเทิงรายงานตัวอีกแล้วจ้า ช่วงนี้เรียกได้ว่าหนุ่มหล่อหน้าใสอย่างหนุ่มมาร์ช จุฑาวุฒิเนี่ยงานจะชุกค่ะโหมงานจนป่วย มีโอกาสเจอเจ้าตัวที่งานเฮอร์ชี่ซอยเฟสณศูนย์การค้าพารากอนก็เลยขออัปเดตกันซะหน่อยค่ะว่าเจ้าตัวเนี่ยป่วยเป็นอะไร หนุ่มมาร์ชก็ได้ออกมาเปิดเผยส้มซ่าฟังค่ะว่าตอนนี้อาการป่วยเพิ่งจะดีขึ้นค่ะ มีอาการไอแล้วก็น้ำมูกไหลยังไม่มีเวลาไปหาหมอค่ะ ได้แต่ซื้อยามาทานเอง รับว่ามีผลกระทบกับงานบ้างค่ะ แต่ถ้าเป็นหนักกว่านี้เนี่ยก็คงต้องเคลียร์คิวไปหาหมอจ้า ด้านความสัมพันธ์กับสาวปันปันเนี่ยยังเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมค่ะ งานนี้เนี่ยแฟนคลับเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมารีเทิร์นกันเห็นทีจะไร้วี่แววค่ะ พอเจ้าตัวบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ ถ้าคุยกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องงานซะมากกว่า ยืนยันว่าตนเองเนี่ยยังโสดสนิทค่ะไร้สาวคุย ส่วนอีกฝ่ายเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีคนคุยอยู่ด้วยหรือเปล่าจ้า เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากหนุ่มมาร์ช จุฑาวุฒิพูดถึงประเด็นในเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ป่วยแต่เพิ่งดีขึ้นครับ ช่วงนี้คนป่วยเยอะครับ ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยครับ ตอนแรกผมไอแล้วก็ พอใกล้หายแล้วก็เป็นมีมีน้ำมูกอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็ยังยังไม่หายขาดเท่าไหร่ ยังไม่มีเวลาไปก็เลยซื้อยากินเอาอะไรมีมีตอนไอเราเราต้องถ่ายละครเหนื่อยมากแบบ เราต้องกั้นไอระหว่างเล่นอะไรเงี้ยก็มีกระทบบ้างแต่ก็แต่ก็โอเคขึ้นแล้วครับ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยไอแล้ว มันใกล้หายแล้วอะแต่ถ้าเป็นหนักกว่านี้ก็คงต้องไปหากัน ดูเหมือน ไม่ค่อยได้คุยกัน ยกเว้นแบบเรื่องเรื่องงานเวลาแบบประชุมอะไรเงี้ยครับ ถึงจะเจอกัน คงเป็นพี่น้องกันแหละใช่สสบายใจมากกว่า แล้วก็เออ เหมือนเหมือนเราคุยกันได้ทุกเรื่องมากกว่าด้วยด้วยอะไรเงี้ยครับมันเราเหมือนแบบ พอพอมาสถานะนี้แล้วมันมันโอเคแล้วอะครับ ก็ก็ยังไม่ได้คิดจะ ไปจากพี่น้องกันยังครับ ผมมายัง
แสดงแสดงว่าน้องมี
ไม่อันนี้ไม่ทราบครับ ผมตอบฝั่งผมว่าผมว่ายังไม่มีครับ
ก็แหมงานนี้ดูท่าแฟนคลับจะลุ้นกันไม่ขึ้นจริงๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมเพราะหนุ่มมาร์ชเนี่ยออกมาประกาศแล้วล่ะค่ะว่าโสดสนิทไร้สาวคุยค่ะ